เกย์ไทยแต่งงานกัน แชร์สนั่นถึงอินโด โดนยกพวกมารุมด่า ดราม่าข้ามประเทศสำหรับคนรักกันคงไม่มีวันไหนที่จะมีความสำคัญไปมากกว่าวันแต่งงานแล้ว และในสมัยนี้การแต่งงานก็ไม่จำกัดแค่เพศชายหญิง แต่คู่รักเพศเดียวกันหลายคู่ก็ได้จัดงานแต่งงานกันอย่างเปิดเผย เต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นของเพื่อนพ้องและพี่น้องที่สนิทเช่นเดียวกับคู่ของคุณสมายและคุณบาสที่ได้ถือฤกษ์ดีเมื่อวันที่ 3 เมษายน 64 ที่ผ่านมา ได้จัดงานแต่งงานด้วยความชื่นมื่นที่บ้านของทั้งคู่ โดยมีครอบครัวมาร่วมเป็นสักขีพยาน งานแต่งงานเป็นงานเล็กๆที่น่ารัก ทั้งสองคนใส่ชุดสีแดง มีสินสอดมาสู่ขอตามสมควร ทั้งเงินสดทองรูปพรรณและไอโฟนโดยที่คุณสมายได้ขอบคุณแม่ที่เข้าใจ โดยเฉพาะคุณตาที่เลี้ยงดูคุณสมายมาตั้งแต่เด็กและคุณตาค่อนข้างจะเป็นคนหัวโบราณจนกระทั่งเมื่อคุณสมายเปิดเผยตัวตน คุณตาก็เจอกับคำดูถูกสารพัด ตอนแรกก็มีความหวั่นไหวแต่สุดท้ายคุณตาก็เปิดใจรับและมาร่วมรดน้ำสังให้คู่แต่งงาน จนเป็นเหมือนการปลดล็อกสิ่งที่อยู่ในใจทำให้ภายในงานคุณสมายถึงกับน้ำตาไหลภายหลังจากที่คุณสมายและคุณบาสแต่งงานก็มีสำนักข่าวหลายสำนักทำข่าวเรื่องความรักของทั้งสองคน และก็ได้ขอบคุณจากใจทุกคนที่มาร่วมยินดีในครั้งนี้การแต่งงานของคุณสมายและคุณบาสกลายเป็นไวรัลในพริบตา และมีคนแชร์ออกไปถึงต่างประเทศจนถึงอินโดนีเซีย จากนั้นก็พบว่ามีผู้ใช้ Facebook ชาวอินโดหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงดูหมิ่นเหยียดหยาม คุณบาสและคุณสมาย บางคนโพสต์ข้อความที่เป็นภาษาอินโด บางคนโพสต์รูปในเชิงดูหมิ่นเหยียดหยาม ซึ่งชาวเน็ตไทยก็ไม่ยอมแพ้เข้ามาคอมเมนต์คืนแบบเจ็บๆจี๊ดๆต่างฝ่ายต่างฟาดข้อความใส่กัน คนอินโดบางคนเข้ามาบอกว่าสองคนนี้บ้าไปแล้ว แย่จังมีลูกไม่ได้ คนไทยเห็นแล้วก็ไม่ยอมฟัดข้อความกลับ จนกลายเป็นดราม่าระหว่างชาติ ทางด้านคุณสมัยก็บอกว่าดราม่านี้ไม่ได้มาจากคนไทย แต่มาจากต่างประเทศ โดยเฉพาะคนอินโดนีเซียที่ไม่ยอมรับเพศทางเลือก ตนไม่เข้าใจ ตนแต่งงานที่ประเทศไทยที่บ้านของตัวเอง แล้วคนอินโดยุ่งอะไรด้วยเราไม่ได้มีศาสนาเดียวกัน คนอินโดแชร์โพสต์ของตนไป แล้วก็ทำให้กลุ่มคนอินโดมารุมด่าตน มาทักแชทก่อกวน ทั้งโทร ทั้งวิดีโอคอล แบบนี้มันดีแล้วเหรอ ตนไม่ใช่ประชาชนประเทศคุณ ไม่ชอบก็ไม่ต้องมายุ่ง แต่ถึงอย่างไรก็มีชาวอินโดบางส่วน ซึ่งน้อยมากๆ ออกมาแสดงความขอโทษกับการกระทำดังกล่าวของเพื่อนร่วมประเทศ ทำเอาเหล่าอินโดหัวโบราณไปไม่เป็นกันเลยทีเดียว ซึ่งการไฟท์ดังกล่าวของทั้งสองฝ่ายยังคงเดือดมากๆซึ่งทางเจ้าของโพสต์ต้นเรื่องก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวว่าขอบคุณคนไทยทุกคนที่ร่วมมือกันไปตอบโต้พวกอินโด ขอบคุณทุกคนที่ต่อสู้เพื่อเพศทางเลือก LGBTQ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ